ต้นโป่งนี่สูงเกือบ2 เมตรนะครับต้นนี้ นี่ถ่ายเดี๋ยวผมจะไปยืนใต้ต้นโป่งให้ดูนะครับ ว่ามันสูงจริงๆนี่ครับ สูงจริงครับสูงกว่าตัวผมแบบโอ้โห
งงแล้วเนี่ย
นี่สูงมากจริง
เคยมาไหมเนี่ย
ต้นนี้น่าจะอายุหลายร้อยปีอยู่
ไม่เคย มาถ่ายรูปหมู่ก็ได้
นี่คือการปั่นท่องเที่ยวนะ ท่องเที่ยวแบบไม่รู้ว่าเที่ยวไปที่ไหนนะครับ
เที่ยวที่ไหน
โอ้ดูครับ นี่
นี่พี่
ครับกระท่อมห้องน้ำแสดงว่า นี่ฮะ เรามีห้องน้ำกลางป่านะครับ สำหรับผู้ที่มาปั่นนะครับ
มีที่พักไม่มี
นี่ห้องน้ำกลางป่านะครับ มีกระท่อมนะครับ
มีเซเว่นด้วยเซเว่น
ทางดีมีเซเว่นเนี่ย ของแท้ดูนี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่เป็นร้านค้าประจำป่านะครับ
คนขายไม่รู้อยู่ไหน
นี่ แต่ตอนนี้คนขายไปซื้อของนะครับ นี่ร้านค้าประจำป่านะครับ กินเสร็จแล้วเราต้องทิ้งขยะตรงนี้นะครับ นี่ ไงผู้ใหญ่มาหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ นี่
ไปได้ไหนอีก
ไปได้อีก สวัสดีครับ
ครับ
นี่นะครับตรงนี้เป็นขนำนะครับของชาวบ้านที่มาทำแนวกันไฟนะครับชาวบ้านบอกว่า
ไปถ่ายรูปหน่อยไปเข้าไปเข้าไป อะไรวะบุ้ง
เขาลูกนี้ก็จะมีแนวกันไฟรอบเขานะครับขี่ถึงกันได้หมด เดี๋ยวเราจะลองสำรวจเส้นทางนะครับ
ไม่เคยเจอเลย
ว่าจะได้ประมาณไหน เดี๋ยวจะทำเส้นทางให้ดู
ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยหันมาหน่อย
นี่นะ นี่พี่เขาลองขี่ครับโหเขาบอกว่าสุดยอดคันนี้ ขึ้นลงสบายครับแบกนะครับไม่ได้ขี่
ไหนคนขี่ผมว่าคนขี่มันจะต่ำไปเปล่าหน้า
คนขี่นู่นครับ
รถซิ่ง
รถซิ่งหน้าต้องต่ำครับ
รถซิ่งหน้ามันจะต่ำครับอีกรถครับอีก
YT แดงแรงฤทธิ์นะครับ นี่ครับทางนี้เป็นทางลงนะครับคุณมามุก YT ครับเข็นขึ้นครับ นี่ฮะเข็นขึ้นมานะครับ พี่ตีไปถึงยอดแล้วครับ
ไปดิ
ทางสวยจริงๆครับ
เหนื่อยครับ
นี่ครับ พี่เชนหนึ่งก็ต้องทิ้งเอสเวิร์กนะครับเอา GT มานะครับวันนี้
ขึ้นต่อเนื่องเลย
เอาไว้ลงไงพี่เอาไว้ลง
ขึ้นต่อเนื่อง
มันไหม
หมดแรงเลยครับ สวยสวยกว่า สวยกว่าอาทิตย์ที่แล้ว
ก็สวยคนละแบบครับ อันนี้เป็นค่อนข้างจะเป็นเทคนิคแล้ว นี้เราลงจากยอดนี้นะ ตรงนี้จะเป็นเทคนิคไปข้างล่างก็จะเป็นแบบโฟโฟหน่อย ทางมันร่วมกัน สะใจแน่นอน
ไหนตรงนี้สามแยกเหรอ
ไม่สามแยกครับ ตรงขึ้นไปครับ ขึ้นไปข้างบนเลยครับ ผมมารอพี่เชนเฉยๆครับ จริงๆคือผมหมดแรงครับ ผมก็เลยอ้างว่ารอพี่เชน
ตรงที่เจนหนีกลับเปล่า
ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัว เพราะพี่เชนก็น่าจะหมดแรงไปไม่รอดเหมือนกัน <laughs> ไปครับ ไปต่อครับ โอ้โห เหลืออีกไม่ไกลครับ เหลืออีกนิดเดียว แรงเราเหลืออีกนิดเดียว แต่ทางไม่รู้อีกไกลแค่ไหนครับ สุดยอดจริงๆ ทางแบบ สวยจริงครับ เป็นป่าที่ธรรมชาติ
ทางดีมีห้องน้ำด้วยอ่ะ
นี่ครับ ทางดีมีห้องน้ำ
51ครับ
นี่ครับ YT ได้เจ้าของใหม่แล้วครับ แหมโธ่ดูทรงซะก่อน เจ้าของเก่าหลบไป
เขาขี่เป็นพี่อ่ะเขามีดูขี่ก็รู้แล้วเมื่อกี้เนี้ย
เจ้าของเก่าหลบไป
วันไหนขี่ด้วยกันพี่จริงๆ เริ่มจากไม่ต้องแพงก่อนก็ได้
ผมมีแต่ไอ้นู่นไอ้
ทัวริงเหรอ
อะไร ใจแอนA100ชกหน้าชกหลังเนี่ย
โอ้
ฟูซันไง
แต่ผมกำลังจะมองว่ามองหานี่อยู่
อ๋อ
จานหลังเนี่ย เพราะของผมจานมันแค่30กว่า
ครับ
โห
36
36แต่ถ้าใบหน้าเล็กก็ช่วยทดกันได้ครับ
ก็ขึ้นได้นะ
แต่ผมว่าขึ้นไหวแต่ว่ามันไม่เบาขนาดนี้ไง
อันนี้มันจานยากใหญ่
อันนี้มันหลังใหญ่มากครับ
แทบจะกินข้าวได้เลยพี่
ผมขึ้นได้แต่ว่าเวลาแต่เบรกมันไม่ดี
ครับ
นี่ล้อ27มาเลยเหรอ
29ครับ
29
ทำไมเนี่ยก็เกียร์ปกติไง
เหรอ
ก็เกียร์ปกติเพื่อนดัง
ทางมันไม่ได้ทำแบบนี้ไง
อ๋อขี่จากการไปห้วยน้ำดัง
ครับ
เป็นไงล่ะ
ขี่จากนี่แหละตรงบ้านผมนี่แหละ
เป็นไงล่ะคุณไปกับพี่เขาไหม
หมดเลย ไม่ไป
7-8 วัน
ยอมตาย
อยู่แค่นี้ก็เข็นขึ้นเข็นลงเขาผมก็พอแล้วครับ
ตาย
<laughs> โอเค
พี่ตีไป
เฮ้ยแจ๋วว่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเช็ค
เฮ้ยมา
พี่มาขี่ด้วยกันขี่
ที่ครับ
คนก็มาขี่เยอะเพราะขี่จักรยานไม่เสียหาย
ด้วยกัน
ขอบคุณครับ
มอเตอร์ไซค์มันตะกุยเสียหมด
พี่เขาบอกว่าคนมาขี่จักรยานกันได้นะครับ เส้นทางทำไว้สวยงาม
แล้วนี่ลงมาทางนี้เลยไงเมื่อกี้เนี่ย
พี่ตี ไป
มาครั้งนี้ครับ
มันไปได้ทั่วตอนนี้เดี๋ยวอีกหน่อย
เคยขึ้นไปข้างบนแล้วครับแต่ว่า
เดี๋ยวอีกหน่อยจะติด
ติด
สี
ติดป้าย
ลูกศร
แดงกี่กิโลสีน้ำเงินกี่กิโล้สีขาวกี่กิโล
โอ
เอาให้ได้เส้นทางก่อนแล้วเดี๋ยวช่วยกันทำดีกว่าเนาะ
เฮ้ยว่างๆคุณมาที่เอามาช่วยพวกเราทำบ้างคุณจะได้รู้ว่าทางจักรยานก็ทำกันยังไง
เอาสิ
อ๋อพี่เขาชอบต่ำๆอย่างนี้
ผมทำแล้วผมทำอยู่แล้ว ผมทำแล้ว
นี่ทำจากเขาชะงุ้มนี่เขาชะงุ้ม
อ่า
มาเที่ยวหาผมบ้างดิ
เขาเขียว
พาทีมงานมาเครื่องมือไม่ต้อง
เขียว ไม่รับปาก ว่างก่อน
ว่างวันไหนก็มา อ๋อพี่
ให้มาทำไมให้มาช่วยทำเลยมาช่วยขี่
ก็แล้วแต่พี่อันไหนที่พี่ว่ามันไม่เหมาะกับจักรยานพี่ก็ปรับแต่งเอาไงผมไม่ได้ว่า
มาชี้ทางได้ชี้ทางสว่าง
ได้เลย
ปรับแต่งเอาเลยอ๋อ
ครับ
ได้เลย
นี่จานเล็กนี่ว่าโอ้โหนี่ฝีมือเขาเลยเนี่ย
อยากได้ห้องน้ำตรงไหนบอก
คุยเลย
<laughs> เย้ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ยังไงจานเขาเล็กก็เขาโอ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ วันหน้ามารบกวนใหม่พี่
้ มา
เฮ้ยรถมาเว้ยรถมาตาม
วิดีโอ แบตหมดตรงไหนก็ดูได้แค่นั้นนะครับ อัดไปเท่าที่อัดได้ เนี่ยล็อกการ์เด้นนะครับ ล็อกขาลงนะครับขาขึ้นอันนี้ เข็นครับ เนี่ยชาวบ้านเขาก็ กองขยะไว้นะครับเดี๋ยวเขาจะมาเก็บกันนะครับเพราะว่าเขา มาทำ แนวกันไฟนะครับ เราน่าจะใกล้ถึง ต้นปงยักษ์แล้วนะครับที่ ผู้ใหญ่บ้านบอก กิ่งไม้เข้าล้อครับ เข้าไปในดิสเบรกเลย แต่ป่าร่มรื่นร่มเย็นนะครับน่าจะปั่นแบบ ปั่นท่องเที่ยวแหละ ปั่นได้ทั้งวัน เพราะว่าอากาศไม่ร้อนนะครับ นี่เจอรถพี่ตีครับ พี่ตีเขา น่าจะแอบไปยิงกระต่ายอยู่แถวนี้นะ มีครับ เอาเบอร์อะไรครับ
ให้เบอร์เต็มที่
นี่ครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาน่าจะเกือบถึงยอดที่สูงที่สุดของเขาลูกนี้ครับ เนี่ยพี่ตีกับพี่เชน เขียนขึ้นมานะครับพอดีรถพี่ตี เกียร์มีปัญหานิดหน่อย
นี่น่าจะหลังแปรแล้ว
นี่ครับ
ขึ้นมาหลังแปร
เขาเขตราชบุรี
นี่ครับ ก็
ข้ามเขตเลย
ไม่แน่ใจนะครับว่าต้นนี้คือต้นที่ผู้ใหญ่บอกหรือเปล่านะครับ
ใช่ใช่
คือ ต้นโป่งที่สูงเกือบ2 เมตรนะครับต้นนี้ นี่ถ่ายเดี๋ยวผมจะไปยืนใต้ต้นโป่งให้ดูนะครับ ว่ามันสูงจริงๆนี่ครับ สูงจริงครับสูงกว่าตัวผมแบบโอ้โห
งงแล้วเนี่ย
นี่สูงมากจริง
เราเคยมาไหมเนี่ย
ต้นนี้น่าจะอายุหลายร้อยปีอยู่
ไม่เคยไม่เคย มาถ่ายรูปหมู่ก็ได้ดีไหม
ก็เป็นครั้งแรกที่เราขึ้นมาบนนี้นะครับ
เนี่ยต้นนู้นต้นนี้
เดี๋ยววันนี้ก็สำรวจทางรอบๆเขานะครับเดี๋ยวได้เส้นทางแล้วก็
ผมจ้าครับ
จะชวนเพื่อนๆมาลองปั่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันหน่อย
ไม่ลองที่เอาจริงเลย
ตอนขึ้นก็ว่ามันยาวนะ ตอนลงทำไมมันสั้นจังวะ
หลังไล่หลังไล่หลังไล่
นั่น
ผมเปลี่ยนเลย
<laughs> หลังไล่หลังไล่
บอกไม่รอกูเลย
ก็ตอนขึ้นพี่ตีก็ไม่เห็นรอผมเลย เสมอกัน 1-1 ตามไม่เห็นเก็บไม้ออกให้หน่อยเลยวะ
เดี๋ยวก่อนครับก่อน
ชดใช้กรรมเวลาขึ้นไงพี่ ทางนี่ โอ้โห YT YT เปิดล่อง เฮ้ย
ช้างไล่หลังช้างไล่หลัง
เฮ้ยช้างมา
อะไรไปเนี่ย เสียงดังน่ากลัว กลัวแกชนตูดเรา ก็ผมไม่อยู่ช้างอ่ะ กลัวแกเบรกไม่อยู่ชนตูด
เมื่อกี้มันปั่นขึ้นลงอย่างนี้เหรอ ทำไมรู้สึกขึ้นอย่างเดียว
เมื่อกี้ตอนมามันก็รู้สึกว่าปั่นแล้วแบบ
ทำไมตอนลงยังปั่นอีกเหรอ
เออ คืออะไรวะ ตู้อะไรวะ
เอ้ยเกียบหิน กิ่งไม้พี่
ไม่หรอวะไป
เสียงช้างน่ากลัวจังวะ โอ้เลี้ยวไม่เข้าเว้ย
โอ้ไปแล้วไงวะ
โอ้เลี้ยวไม่เข้าเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเลี้ยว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  เบรกเบรก
มาเงี้ยตกใจมั่งไม่เห็นไม้ถ้าเห็นไม้มาก่อน
แล้วทำไมไม่เอาออกแต่แรกอ่ะ อ้าว
เดี๋ยวเจ๊
อ้าว
ทำได้ทำได้
ไม่ได้พี่เลี้ยวเห็นพอดีเลย
มาเงี้ยตกใจเลย
อันนี้เอาลองเดี๋ยวผมจะลองดู
เอาแบบพี่มาแบบไม่รู้ดิ <laughs> มันมองไม่เห็นไหวเปล่า เฮ้ย นี่ครับ
พูดถึง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะกลับไปเขียนใบลา
ถ้าแข่งนะ
หลังยอก
ถ้าแข่งไม่เอาออกอ่ะ ถ้าท่องเที่ยวอ่ะต้องเอาออก
ล้ม ยังไงก็ล้มมันเป็นทางเลี้ยว
ล้ม ไม่เห็นพี่ตกใจเลย ไม่เห็นจริง
เป็นผมว่าผมล้มไปแล้ว
มันเป็นการฝึก
ฝึกล้มอ่ะพี่
ฝึกความไว
ล้มไว
ตัดสินใจ
ลุกไว
ขอเป็น
ดูบ้านท้ายใหญ่ๆของผม ไม่ต้องเติมแล้วพี่แค่นี้ก็จะเอาไม่อยู่แล้วนะ ยังจะเติมอีกเหรอ เนี่ย
ทำไม
โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ ขวา โอ้โหมันเลี้ยวขนาดนี้เลยเหรอวะ นี่ขนาด GT ไม่ใช่ S-Works ยังไล่กันขนาดนี้ เฮ้ย เฮ้ย ไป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  ไปไปไล่ช้างแล้ว ช้างไม่เบรกเลยว่ะ ช้างไม่อยู่แล้วว่ะ เฮ้ยก้อนหินเว้ย จริงๆมันต้องไหลไปทางนู้นว่ะพี่ตีเลี้ยวผิด ขวาป่ะพี่ ทางนี้
ทางนี้ป่ะ
ทางนี้
เฮ้ยทางนี้ไม่ได้มีร่อง
ไม่อันนู้น
พี่ตีจะเข้าเซเว่นอีกแล้ว
ออกขวา
ขวาขวา จานมุกน้ำป่ะ
ไอ้ตอนนั้นมันดันขึ้นบน
พี่ตีผมขอก่อน เดี๋ยวชนช้าง นี่ ขี้โม้ไปก่อนหนึ่งที พี่ตีบอกมึงเร็วกว่ากูเหรอ ชนไว้ เอาแล้วว่ะช้างร้องแล้วว่ะไปแล้ว
เดี๋ยว
โดนช้าง เฮ้ย ไปไปตีไป เอา มีใครยอมนำเลยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถึงแล้วทางแยก ไป โอ้โหโห ไปแล้วเว้ย โดด โอ้ยเสียวเว้ย